ตัวนี้ร้อยห้าสิบเอ้ยเอ้ยแต่มันยังน้อยอ่ะเอ้ยนี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ครับทุกคนสองร้อยคนอ้าวมันหนีไปแล้วทุกคน นี่ถึงไหมวะเฮ้ยเล็งดีๆปิ้วโอ้โหไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันบินต่ำแล้วมันบินต่ำแล้วสวยสวยสวยนี่แน่นี่แน่เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนสลบแล้วเอ้ยเอ้ยไอไอตัวนี้ไอตัวนี้อืมมันยังไงฮะมันยังไงมันยังไงมันยังไงเออมันยังไงฮะมันยังไงเออเออแม่มั่วซะจริงๆเลยกว่าจะจับได้ทุกคนเฮ้ย
Hello there.
โอ้โหไอคาโน่อืมโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมกลับมาผมอีกครั้งนะครับ AGZENGame เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปจับลูกรักของผมกันนะผมนั่นคือเจ้าอาเจนทวิตเองนะผมก็คลิปนี้ก็เอาเลเวลสองร้อยพอเนาะ <laughs> คือมันตอนนี้คือมันหายากไงตัวเลเวลเยอะไงก็เอาเลเวลสองร้อยพอเดี๋ยวผมเข้าไปจับทีหลังนะละกันนะเออโอเคเดี๋ยวไปจับกันเลยนะทุกคนนี่ก็วันนี้ใส่ชุดเต็มเต็มยศครับทุกคนที่
Okay.
<laughs> เออใส่เกราะเหล็กเลยนะสำหรับวันนี้ครับผมมาเดี๋ยวมาเตรียมของก่อนนะผมอันนี้ลูกซองเอามาทำมะเขืออะไรวะเออจะเอามายิงอาจีนหรือไงโอเคเดี๋ยวกระสุนมาด้วยแล้วกันเผื่อเผื่อเผื่อนี่ของที่ผมเตรียมไปก็จะประมาณนี้เลยนะก็มียาคูณสิบแล้วก็ลูกยาสลบนะแล้วก็หน้าไม้ป่ะเออหน้าไม้เอออยากใช้ธนูเหล็กเอ้ยผมผมเอามาผิดว่ะผมเอาหน้าไม้มา <laughs> เออโอเคไม่เป็นไรทุกคนเออแล้วก็นี่นะอาณาเจนทวิตนะเอออยู่เลเวลเท่าไหร่ว่าลืมละเออเดี๋ยวผมขึ้นให้ละกันนะคือผมจำไม่ได้แล้วลืมไปหาข้อมูลมา <laughs> โอเคเดี๋ยวไปจับกันเลยนะทุกคนอุ้ย level up แหมเดี๋ยว up level ก่อนแป๊บนึงไม่ up speed ไปเลยก็ส่วน kibble ของเขาเนี่ยเขาจะชอบกิน kibble ของเจ้าสเตโกซอรัสนะก็สามารถไปฆ่าเอ่อไปฆ่าสเตโกแล้วก็เอาเอาชิปมาทำ kibble ได้ไม่ใช่ kibble โอ้ยโหพูดอะไรมั่วตัวไปหมดเลยเออวิธีทำ kibble ทำไงแล้ววะเออลืมละเออใช้ไข่เออใช้ใช้ไข่ของเจ้าสเตโกมาทำนะแล้วก็วัตถุดิบต่างๆโอเคเจอแล้วนะมาเร็วเท่าไหร่กันเอ่ยเออเข้าไปใกล้เลยครับผมนักเลงพอนะไม่ต้องส่องนะผม <laughs> เอาเร็วห้าสิบตัวนี้ตัวนี้โอ้โหหกสิบอืมเลเวลเบาเกินเอ้ยตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่งมีอีกสองตัวเจ็บโอ้โหเฉียวหน้าไปทีนึงมันเห็นแล้วโอ้โหเลเวลสิบน้อยอ่ะน้อยโอ้โหตัวนี้โดนเจ้าขาโนเอ้ยตัวนี้เลเวลสองร้อย
Wow.
เอ้ยได้อยู่เฮ้ยคลิปนี้แม่งเจอเร็วว่ะ เฮ้ยแต่ผมอยากได้เลี้ยวเยอะๆอ่ะมันเป็นลูกรักผมไง เออเอาดีไหมทุกคนหรือว่าไปหาต่อดี เออตัวนี้ไม่ก็มามั่วอะไรเนี่ยเลเวลสิบฮะ โอ้ยโอ้ยมันตีแบบมันตี อย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน นี่นี่ลูกสองลูกสองพี่ลูกสองพี่ ปังปังเอาอะไรเนี่ยโอ้ เลือดมีตั้งน้อยทำไมไม่แรงเลยวะลูกซอง damage เบาเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นมองไม่เห็นโอ้โห ปิ้วนี่ไงนี่ไงปะโถ อย่าห้าวอย่าห้าวอ่าฮะ แหม โอเคครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะไปจับตัวนั้นกันนะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป่าเทอร์ดอนก่อนเป่านกปากแหลมของผมก่อนละกันเชิบ อ่าเป่า stop please stop please อย่าตามมานะลูกเออ มาตั้งตั้งตั้ง passive passive โอเคโอเค ไปครับทุกคนไปจับมันกันตัวไหนแล้ววะลืมแล้วตัวนี้ปะ เลเวลสองร้อยเดี๋ยวส่องแป๊บนึง เจ็บอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวคาโน่คาโน่มันยุ่งอะไรด้วย คาโน่เลเวลเท่าไหร่เนี่ยเออคาโน่แตกพอดีครับ แม่ มายุ่งกับลูกรักพี่ไอ้น้อง ยิงไปปิ้วเรียบร้อย ปิ้วนี่มาดีวะ ปิ้วนี่จุกจุกไปทีนึงนะผมนี่จุกเดินลงล่างนะฮะแล้วก็หันมายิงตัวไหนวะ อืมยิงมั่วไปก่อน โอ้โหตัวข้างหลังผมจำได้ผมจำเอ้ยเอ้ยเอ้ยจุกจุกโอ้โหจุกไม่ได้ผมโดนตีไปทิ้งว่ะ <laughs> อีจะเดินสวนซะหน่อยนี่นี่ นี่นี่เอ้ามันจะตายแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดมันเหลือเจ็ดเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ แล้วค่าหลบไม่เพิ่มด้วย ค่าสลบไม่เพิ่มด้วย เอ้าทุกคน โอ้มันไปตีไอ้คาโน่แม่งเกือบแตก เอาแต่มันหนีแล้วอ่ะแต่แต่เลือดมัน เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย คนโอ้แล้ว damage หน้าไม้ผม ผมเอามาผิดไง หน้าไม้มัน damage เยอะทุกคน โอ้ damage สองร้อยกว่าเลยแล้วเลือดมัน โอ้ยสุดยอดจริงๆเลย โอ้ไม่จับแม่งละ <laughs> เลือดมันยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะทุกคนโถ่เอ้ยไม่ใช่เลือดมันเหลือเยอะเลือดมันเหลือน้อยอ่ะแล้วค่าหลบมันก็ลด ลดแล้วนะ เอ๊น่าจะเอาธนูมาเอาหน้าไม้มาเฉยเลยคลิปนี้จบแล้วทุกคน เฮ้ย แม่ถ้าผมเอาธนูมานี่ผมจับได้แล้วทุกคน ธนูมัน damage เบากว่าไง มันจะสา- สามารถจับสัตว์ได้ดีกว่านะ แม่งเอาด้ามไม้มาเฉยเลยคลิปนี้ โอ้โหโคตรเสียดายอ่ะ ตัวนั้นเลเวลสองร้อย แต่เลือดมันยัง เลือดมันเหลือน้อยแล้วอ่ะ ยิงไปไม่กี่ทีมันก็แบบตายอ่ะ โถ่เว้ย โอเคไปหาตัวใหม่นะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เดี๋ยวไปหาเขานู้นบ้างนะ โอเค ไปหาเขาตรงนู้นนะผม ไปไปไป นี่ท่านี้นะผม ก็วิธีทำก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยสอนละกัน เออ แต่ผมว่าคนดูน่าจะรู้กันหมดแล้วสำหรับท่านี้ แต่ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยมาสอนคลิปหน้า คลิปนี้ ผมมาจับดีนะ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวไปเก็บ supply drop แป๊บนึง โอ้โห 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 กระตุกว่ะ เฮ้ย เกินไป อย่า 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 อย่ากระตุก อย่ากระตุก โอเค supply drop มีอะไรบ้าง โอเค เกลือ เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย แต่ แต่ว่าผมใส่ลูกดอกผิดปะเนี่ย เออ ถ้าผมใส่ลูกดอกนี้ผมว่าผมน่าจะยิงมันสลบตั้งนานแล้ว โอ้โห เซ็งเป็ด เซ็งเลยครับทุกคน โถเอ้ย เออ ถ้าผมใส่ ใส่ลูกดอกสี สีนี้ อืม จบแล้ว เออ แหม ไปแช่ลูกดอกนู้นเฉยเลย มาเจออีกตัวแล้ว อืม อ้าว นักเลงพอผมไม่ต้องส่องนะ นี่เข้าไปใกล้เลย <laughs> โอ้ย โอ้โห กระตุก โอ้โห สี่สิบกับหนึ่งร้อย โอเค ไม่เอา ไม่เอา ไปเลย ไปเลย ตัวนี้ ร้อยห้าสิบ เอ้ย เอ้ย แต่มันยังน้อยอ่ะ เอ้ย นี่ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ตัวนี้ครับทุกคน สองร้อยสามสิบ เออ ก็ ก็ยังดีกว่า ไอ้ ไอ้ตัวนั้นอ่ะ <laughs> โอเค ทุกคน ตัวนั้นเลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวมันต้องดูทุกตัวนะฮะ เผื่อตัวนี้เลเวลเยอะกว่านะ ตัวนี้ยี่สิบ โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้ ห้าสิบ โอ้โห ตัวนั้นแหละทุกคน ตัวนั้น โอ้โห แล้วมันไปบวกกับไอ้ <laughs> มันไปบวกกับไอ้อัลโลอีกแล้ว โอ้ เมื่อกี้ไปบวกกับคาโน่ ตรงนี้มาบวกกับอัลโล What the hell อัลโล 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 โอ้ย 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 อืม โอ้ย โอ้ย กระตุก กระตุก เฮ้ย ภาพกระตุก โอ้โห อัลโลตัวนี้เร็วเยอะ นี่ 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 ไปนอนซะ ไอ้หนู ไหนตัวไหนวะ เฮ้ย ตัวนี้ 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 เฮ้ย ตัวนี้ปะ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัว เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วตัวนั้นอ่ะ โอ้โห ตัวนั้นร้อยห้าสิบ โอเค เอาตัวนี้ครับทุกคน ไปไปไป ตัวนี้ ตัวนี้ จำได้ โอ้โห เองมาทำไมเร็วร้อยห้าสิบ เอาสองร้อยสาม มาเลย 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 ตัวนี้ปะ โอ้ไม่ใช่อีกแล้ว โอ้ย ไอเลเวลร้อยห้าสิบ มาทำมะเขืออีหยัง ตัวไหนเนี่ย เออ ยิงแม่งไปแล้ว โอ้โห ร้อยสิบ ทำไมมัน มันบินนำไอตัวเลเวลสองร้อยสามสิบวะ แล้วพวกนี้ผมยิงได้เหรอ โอ้ย การจับนี่มันช่างลำบากเสียเหลือเกินนะฮะ เออ มันบินน้ำแล้ว บินน้ำแล้ว สองร้อยสามสิบ โอ้โห ติดหิน เอื้อ แม่งโดนตีไปทีหนึ่ง สวย กอแตกหมดแล้วมั้ง อุตส่าห์ใส่ทั้งเต็มยศ โอ้โห แม่ โดนตีซะก่อแตกไหม ตัวนี้ปะ เออ ยิงมั่วไป ตัวนี้แหละ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอ้โห โอ้โห ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยห้าสิบมาทำมะเขืออะไร นี่ นี่ เฮ้ย สลบได้แล้ว โอ้ย เองก็ตีจริงเนาะ เฮ้ย หัวร้อนแล้วนะ ไอ้ร้อยห้าสิบเนี่ยแม่ง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไอ้ร้อยห้าสิบ นี่ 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 โอ้โห ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเมื่อกี้ นี่ โอ้โห โดนมานั่นเมื่อกี้ เออ นี่ นัดเดียวถ้าโดน อ้าว มันหนีไปแล้วทุกคน นี่ ถึงไหมวะ
Nope.
โอ้ย มันหนีไปนู่นแล้วว่ะ เฮ้ย หัวร้อนเว้ย โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ พยายามไม่พูดคำหยาบนะฮะ เออ ขี้เกียจเซ็นเซอร์ครับผม นี่แม่งหนีผมไปนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มัน มันบินต่ำแล้ว มันบินต่ำแล้ว มันนี่ ตอนนี้มันบินหนี โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ ใส่ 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 ใส่กระสุนแป๊บนึง เมื่อกี้ยิงมั่วกระสุนหมดเลย เจิบ โอเค โอเค มาเป็นลูกพี่ซะดีอะหนู เองเป็นถึงลูกรักข้าเลยนะ เฮ้ย เล็งดีๆ ปิ้ว โอ้โห ไม่โดน เฮ้ย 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 มัน มัน มันบินต่ำแล้ว มันบินต่ำแล้ว สวย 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 นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน สลบแล้ว เอ้ย เอ้ย ไอ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ อืม มันยังไงฮะ มันยังไง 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 เออ มันยังไงฮะ มันยังไง เออ เออ แม่มั่วซะจริงๆเลย กว่าจะจับได้ทุกคน โอ้โห ลำบากจริงเลย <laughs> โอเค เอาเนื้อน่องมา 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 เออ โอ้โห ยิงไปหลายนัดเหมือนกันนะฮะ กว่าจะโดน เป็นคนไม่ค่อยยิงแม่นเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเค เอ้ย เดี๋ยว อ้าว ลืมเอายาสลบมาครับทุกคน ไอชิบหาย โอ้ย ชิบหายแล้วไงครับทุกคน เดี๋ยวยาสลบอยู่ไหนวะ อยู่ในตัวเทอร์ดอนปะ ไม่มี อือหื โอ้โห ลืมเอามาจริงครับทุกคน ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่ได้เตรียมเลย ไม่ได้คอนเทนต์อะไรนะ ลืมเอามาจริง โอ้โห โอ้โห กะว่าจะไม่ลืมแล้ว โอ้โห จะเอา เฮ้ย เออ ลืมเกือบทุกคลิปนะฮะ โอ้โห แหม การจับสัตว์นี่เป็นการเป็นอะไรที่ลืมเกือบทุกคลิปนะฮะ บอกไว้เลย เอ้ย เอาเบอร์รี่ดำมาสิ โอ้โห ไม่ได้เบอร์รี่ดำเลย โอ้ย ชิบหายแล้ว เบอร์รี่ดำมา เออ เบอร์รี่ดำได้มาแล้ว แหม ต้องมานั่งเก็บไอ้พวกนี้อีก โอ้ย เวรกูจริงๆเลยครับทุกคน เออ เบอร์รี่ดำมา เบอร์รี่ดำมา ป้อนก่อน ป้อนก่อน โอ้ยเนาะ โอ้โห ได้มาแค่สองอันเองอ่ะ เอา เอา เบอร์รี่ดำไป เจ็บ เออ โอ้โห ค่าสลบ ไม่เด้งเลยครับทุกคน ค่าสลบ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวใส่ไปเลยดีกว่านะทุกคน เพื่อความรวดเร็วนะ เจ็บ อยากคูณสิบแล้วก็ไป โอเค ไม่รู้ว่าคำเดียวติดหรือเปล่านะฮะ เอ้ยเอ้ย เองมามั่วอะไรฮะ เออ คำเดียวติดไหม ดูดิ ถ้าไม่ติดนี้ไป ไปหาเบอร์รี่เพิ่มอีกนะ เร็ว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  เติมมา เติมมา ดูโลกซะ อือหือ นานจริงครับทุกคน จึ๊บ โอ้โห สามคำ เอ้ย ไม่ดี ต้องกินมัน ถ้าขึ้นสามสิบ โอ้โห สี่คำครับทุกคน เฮ้ย <laughs> โอ้ปอนเยอะไม่ได้ด้วย เฮ้ย
Hello there.
โอ้โห ไอ้คาโน่ อืม โอ้ย คือค่าแต้มไม่เอฟเฟกต์ ไอ้คาโน่ ไอ้ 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 <laughs> จะสรรหาคำด่ามา ด่ามึงไม่ได้แล้วเนี่ย ฮะ โอ้ย แม่งเอ้ย ไอ้คาโน่เวน แหม นี่ถ้าไม่เอา ถ้าไม่ทำข้อกันนี่ จะมากะว่าจะมาตีเลยใช่ไหม โอ้โห ต้องมานั่งทำข้อกันอีก ใช้อะไรมั่งไหมเนี่ย อ๋อ โอเค ใช้ไม้ ขวานมา ต้องไปนั่งทำข้อกันอีกนะครับทุกคน โถ่เอ้ย จึ๊บ จึ๊บ เออ ไม่ตัดนะฮะ ขี้เกียจตัดครับทุกคน <laughs> รอ หยอกหยอก เออ ถ้ามันยาวไปเดี๋ยวผมขอ ก็ขอตัดนะ เออ ไม่รู้ว่ายาวหรือเปล่านะทุกคน โอเค มาทำ ทำ ทำรั้วหนามก่อนนะฮะ โอ้โห นี่ถ้าไม่ทำนี่แม่ง มันมาตีเหมือนเมื่อกี้อีกแน่นอนนะทุกคน เห็นไอ้คาโน่เมื่อกี้ไหมทุกคน เฮ้ย โถเอ้ย โถเอ้ยเลยครับทุกคน จึ๊บ เออ มาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง จึ๊บ เออ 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 วาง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  อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อ้าว วางไม่ได้ทุกคน อ้าว อ้าว แล้วแม่ง <laughs> พอวางได้มันก็วางไกลเกิน เออ ตรงนี้ก็ได้วะ หยับหยับแบบหยับมันนิดนึง เออ เออ ตรงนี้ก็เอาไว้ทางเข้าแล้วกัน เออ แล้วก็ดักตรงนี้นะฮะ เออ โอ้โห แม่งเอ้ย โอเค ยังเหลืออีกสองคำนะฮะ เออ ค่าหลบมันก็ลดไม่เยอะนี่หว่า เออ ไม่ต้องใช้เบอร์รี่ก็ได้ครับทุกคน โอเค อย่างนี้สวยเลย อย่างนี้สวยเลย โอ้โห มืดแล้ว จับจนมืดเลยนะฮะ ปะโถ เฮ้ย โอเคครับทุกคน ใกล้ได้แล้วนะฮะ อีกแค่นิดเดียวเองนะทุกคน อีกแค่นิดเดียวนะฮะ มาจะได้หรือเปล่า โอเค นี่เปิด โอเค เรียบร้อยทุกคน โอ้โห ได้มาแล้วนะฮะ ที่เลเวลสามร้อยหกนะฮะ แม่ได้มาแล้วทุกคน มา มาดู stack หลังจับ เออ ลืมดู stack ก่อนจับ โอเคทุกคน คือคนดูค่อยย้อนไปดูแล้วกันเนาะ ตอนที่ผมเปิดดูค่าอาหารนะ โอเค มาเดี๋ยวใส่กันเลยนะ เออ อ้าว ใส่ยังเนี่ย เออ ใส่แล้ว โอเคครับทุกคน มา นี่ทุกคน ความสามารถพิเศษก็คือ มี smithy ในตัวนะฮะ สามารถ craft ของในตัวได้เลยครับผม ก็คือมันเหมือนเป็นโต๊ะ smithy ในตัว เออ เออ มัน มันมีความสามารถแบบว่ามัน มัน มันมี smithy โต๊ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัวนี้เลยนะ ความสามารถเหมือนโต๊ะนี้เลยทุกอย่างเลยนะทุกคน เออ สามารถใส่บูปินแล้วก็ craft ได้เลยนะ โอ้โห ความสามารถสุดเท่ของอาเจนทวิตนะฮะ อ่า แต่ความสามารถ มันเป็นความสามารถของอาร์ต่างหากเลย มันไม่ใช่ความสามารถของอาเจน เนี่ยพอถอดอานถึงมันก็เป็นนกปกติแหละ เออ แต่พอใส่อานไปมัน มันสามารถเป็นได้นะ เออ มันดีมากเลยนะทุกคน โอเคมา เดี๋ยวพาไปบวกหน่อยละกัน แม่ โอเค เธอดอนลูกพ่อ รออยู่ตรงนี้แหละ เออ เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเป่า attack กับ target ก่อน เดี๋ยวตัวอะไรมาตีเธอดอนตายนะฮะ ปะโถ ไม่ได้ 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 เจ็บ โอเค attack target เรียบร้อย ไป โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปบวกในเกาะคาโน่ละกันครับผม โอเคครับทุกคนมาถึงเกาะคาโน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวจะมาบวกกันนะพล เออ แหมตัวนี้ก็สามารถหิ้วหิ้วตัวอะไรก็ได้ได้ด้วยนะ เออ หิ้วหิ้วตัวเล็กนะทุกคน มันหิ้วตัวใหญ่ไม่ได้ผม เออ จะให้มันไปหิ้วแบบทีเล็กอะไรพวกนี้มันไม่ไหวนะ อย่างเนี้ย อย่างเช่น หิ้วคาโน่เนี่ยน่าจะหิ้วไม่ได้นะ เออ จากความคิดผมนะ ใช่ปะ เดี๋ยวลองหิ้วดูดิ เลื่อนขึ้นเพื่อหิ้วนะ เอ้ย เลื่อนลงดิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อน เลื่อนไหนแล้ววะ โอ้โห ลืมอีกแล้ว เออ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อาเจนแม่งบินช้าทุกคน แหม ไม่ได้หนังใจดิ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เลื่อนขึ้นเพื่อเพื่อหิ้วนะ แต่หิ้วไม่ได้นะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคน มันมันหิ้วคาโน่ไม่ได้นะคาโน่ตัวใหญ่เกินไป มาบวกบวกบวกมาดิมาดิมาดิโอ้โห มาดิมาดิมาดิช่วงแรกๆมันก็จะตีเบาหน่อยนะ เออ เดี๋ยวพออัพ damage เรื่อยๆมันก็ตีแรงขึ้นมาเองนะทุกคน เออโอเคโอเค เรียบร้อยฮะทุกคน นี่ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน เห็นตรงนี้ไหมนะ ที่มันใกล้ๆว่า new level up อ่ะ มันจะเขียนว่า rapid อะไรวะ เออ ช่างแม่ง <laughs> นั่นก็คือเลือดเด้งนะทุกคน เออ เมื่อมันเมื่อมันกินศพมันจะเลือดเด้ง นี่เดี๋ยวหิว นี่ นี่เห็นไปไหมเออ โอ้โห โคตรโหด แม่หิว raptor ทุกคน นี่ raptor นี่ไปตายซะ นี่ นี่กดกดตีระหว่างอากาศได้ฮะ นี่สุดโกงนะนี่โคตรโกงแม่ นี่โกงโกงแค่ตัวเล็กๆนะทุกคน <laughs> เอาเอาเอาก็มาดิ ก็มาดิ ไอ raptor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  โอ้โห ความสามารถนี่แม่งโคตรโกงจริงเลยนะ แหมแต่อย่างข้อเสียคือบินช้านะทุกคน แต่ว่าถ้าเราอัพเร็วไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็บินเร็วขึ้นมาเอง นี่หิ้วเสือให้ดู นี่เห็นเปล่าหิ้วเสือเห็นเปล่า นี่ตีตีเสือตีเสือ <laughs> โคตรเกรียนเลยทุกคน ตายดิ โอ้โห ตายยากตัวนี้ทุกคน ตัวนี้เลือดเยอะไปหน่อย เลือดเยอะ โอ้โห นี่เลือดเยอะหรือตีเบาวะอาเจน เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจเลย โอเค อัพ speed หน่อยละกัน เนี่ยปะ speed มันมันช้ามากอะร้อยเปอร์เซ็นต์คือ เดี๋ยวผมเนี่ยจะอัพ speed ไว้สักร้อยห้าสิบแล้วกันให้มันบินเร็วหน่อยนะ เออ หรือไม่ก็สองร้อยไปเลย เอาเอาคาโน่ นี่ อืม อืม ตีแบบนี้ก็ได้นะฮะ สารพัดประโยชน์ นี่ นี่เลือดเด้งด้วย เลือดเด้งด้วย อ่า อะไรจะโกงไปไหน โอเคครับทุกคน มา สาธิตความสามารถมันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ มาเดี๋ยวให้ลูกบวกแบบความเป็นธรรมอย่างดีกว่า นี่ Attack Target ไป นี่ ไปเลยลูกพ่อ นี่เป้า ตอนนี้นะฮะ โอ้โห อาเจนกอคาโน่กับอาเจนลูก AGZENGame นะฮะ จะชนะได้ได้หรือเปล่านะทุกคน โอ้โห ตอนนี้บินขึ้นไปบนฟ้าแล้วนะฮะ ยังไงยังไง โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ยังไงครับ โอ้โห เอาแล้วตัวอะไรตีกู โอ้โห โอ้โห ไอไอเสือ ไอเสือ โอ้โห ยิงไม่โดน นี่นี่นี่เข้าเต็มหน้า เข้าเต็มหน้า นี่นี่เข้าเต็มหน้า เข้าเต็มหน้า ก็มาดิครับโถ่เอ้ย ไม่เห็นข้าเหรอ ข้าถืออะไร ข้าถือลูกซองเลยนะ โอเค ตอนนี้มันก็ยังบินอยู่นะฮะ นี่นี่เดี๋ยวมาส่องกัน เดี๋ยวมาส่องกัน ดูดู ดูดูมึงตีได้ยัง ตีได้ยัง แต่ดูเลือดดิ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห โอ้โห อาจีนของเรา เอ้ย เห็นทีเล็ก เห็นทีเล็ก อย่างนี้ อย่างนี้ต้องบวก อย่างนี้ต้องบวก มาเดี๋ยวไอ้ทีเล็ก ไอ้ทีเล็ก ไอ้ทีเล็ก ไม่ attack target ถึงเปล่าวะ ถึงเปล่า ถึงทีเล็กเปล่า เดี๋ยวลูกกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว อ้าว ลูกหาย โอ้โห เดี๋ยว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  อ้าว ลูกเราหายไปไหนเนี่ย อ๋อ ลูกเรานี่จอดอยู่ตรงนี้นะฮะ แม่มาจอดอะไรตรงนี้ลูก นี่ไปบวกทีเล็กนู่น แม่ โอ้โห ทีเล็ก โอ้โห มาถึงที่เลย เอา เอา อย่างนี้ก็สวยนะครับ อย่างนี้ก็สวยนะครับ เป่าเลย เป่าเลย นี่ เอา เอา เป่าไม่โดน นี่ ลุยเลยทีเล็ก นี่ ผมจะไม่ช่วยด้วยนะ ไม่ช่วยลูกนะ ให้ลูกบวกไป เอาเลย เอามันเลยลูก เออ เออ ยังไงครับ ยังไง โอ้ย ทีเล็กแม่งมันจะกินผมอย่างเดียวเลย เฮ้ย โอ้โห ทีเล็กตัวนี้เลี้ยวสองร้อยสิบ แม่จับเลยดีไหมทุกคน <laughs> เออ ก็คือมีคนบอกว่ามันจับได้นะฮะ เออ แม่จับดีไหม ไม่จับแล้วกัน เออ โอ้โห ยิงไม่โดน นี่ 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 โอ้โห ไอ้ทีเล็กแม่ง โอ้ วิ่งตามผมสองตัวเลย ไปดีกว่า นี่ใส่กระสุนแป๊บนึง อืม อืม อ้าว อ้าว ลูกอาเจนเรา ลูกอาเจนเราอยู่ไหน ลูกอาเจนเรากำลังตีอยู่ใช่ไหม โอ้โห ไอแรปเตอร์ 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 เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ย มา มาดิวะ นี่ นี่ ไม่เห็น ไม่เห็นชุดเกราะพี่ไอ้น้อง เห็นเปล่า เห็นเปล่า เห็นชุดเกราะพี่เปล่า เออ สรุปมา มารีวิวอาเจนหรือว่ามารีวิวชุดเกราะเนี่ยทุกคน นี่ Attack Target ไป เออ โอ้โห โดนตีไปทีนึง โห เกราะแตกมาแล้วทุกคน <laughs> เอาเกราะมาเล่นสลุยสไลด์เกินนะทุกคน แหม แต่เพื่อคนดูนะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวค่อยไปซ่อมเอาก็ได้นะคุณ จังหวะนี้ยังไงครับผม บิน บินไปแล้วนะฮะ โอ้ อาเจนยังไง ยังไง จังหวะนี้คุณนักพากย์ครับทุกคน มา มา เดี๋ยวดูการใกล้ชิดของเขานะ โอ้โห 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 ทีเล็กไม่สนใจจะมาฆ่ากูอย่างเดียว โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ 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 ไม่สนใจลูกกูเลยเหรอ เออ เออ มาสนใจข้าทำไมฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันสนใจได้ผมอะทุกคน <laughs> อย่างนี้ก็ไปนอน อย่างนี้ก็ไปนอน โอ้โห damage เบามากเลย อืม อืม โห ลูกซองผม damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เออ damage เท่าไหร่ทุกคน เออ ก็ดูเอานะฮะ ยิงกี่ทีทุกคนเลือดหมื่น เออ ยิงเบามากเลยนะ คือผม ผมบอกให้นะ ไอ้ลูก ไอ้ลูกซองผมเนี่ย ผมรีแบบ รีเยอะมากอ่ะ เออ ก็ไม่ ก็ไม่เจอ damage เยอะอยู่ดีอ่ะ เจอแต่ damage น้อยนะ คือตอนเนี้ย damage มากที่สุดที่ผมใช้เนี่ยอยู่ที่ damage สองร้อยเก้าสิบเก้า damage นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่โห โม้เพลินไปหน่อย <laughs> สองร้อยเก้าสิบเก้า เห็นปะ โอ้โห ตัวอะไรมาตีเนี่ย อือหือ มันยังไง มันยังไง เออ โอ้โห ยิงพื้นไปหนึ่งที แม่ ยิงพื้นหนึ่งทีครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวจบคลิปกันเลยดีกว่านะเออมาบวกแค่นี้พอนะฮะเออ โอเคครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้เลยนะฮะก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ ทำไมต้องเปรี้ยวทุกคลิปอะโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย